วันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลานี้ก็เป็นเวลาที่จะ ฝึกจิตให้สงบเป็นสมาธิ มีความตั้งมั่น การฝึกสมาธิให้มีความตั้งมั่นใน อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งนะ ให้จิตของเรามีสติจดจ่อ ซึ่งอานาปานสตินี่ก็เป็นหลัก ในการฝึก เมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าหรือรู้ลมหายใจออก มีสติไว้ นี่เรามีความมั่นใจว่า วิธีการเจริญสติแบบนี้เป็นทางที่จะ พ้นทุกข์ได้ เพราะเราก็ทราบกันดีแล้วว่าจิตที่ไม่สงบ จะปรุงแต่งไปกับอารมณ์ทั้งหลาย อารมณ์ที่ดีมาจิตเกิดดีไปด้วย อารมณ์ที่ร้ายมาจิตก็ตามอารมณ์ไปด้วย ไปอยู่อย่างนี้ เสมอ ถ้าเราไม่ฝึกจิตแล้ว จิตไม่ฉลาดไม่มีปัญญา เราก็ต้องมาฝึก ลมหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ แต่อย่าไปบังคับลมนะ อย่าไปบีบบังคับให้สบายสบาย วางความรู้สึกในอดีตอนาคตเอาไว้ก่อนวางไว้ เรื่องโลกเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจ ต่างๆวางไว้ มีสติรู้อยู่ในปัจจุบันเนี่ย จนจิตสงบเข้ามาแล้วคำว่าพุทโธก็หายไปเองโดยไม่ได้ตั้งใจ กายก็เบาจิตก็เบาขึ้น ลมหายใจก็ละเอียดขึ้นจนมีความรู้สึกว่าไม่มีลมหายใจ มีสติอยู่กับจิต มีปิติหล่อเลี้ยงจิตเรียกว่าปิติ สัมโพชฌงค์นะสมาธิตั้งมั่นก็เป็นสมาธิสัมโพชฌงค์ ความเพียรที่เราเพียรอยู่ก็เป็นวิริยะ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดก็อยู่รวมกันอยู่ตรงนี้แหละ แต่สายปฏิบัติก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับ ปริยัติมากนักหรอก เพราะว่าถ้าเรารู้ปริยัติ แล้วก็ไม่ได้วางเรื่องของปริยัติไว้ก็จะเป็นอุปสรรคของการปฏิบัติอีก เมื่อมีสมาธิเข้ามาก็เอ๊ะนี่มัน เป็นปิติใช่ไหมปิติชนิดไหน จิตจะฟุ้งซ่านออกไปสมาธิก็จะตกลงมา ใจจะถอนออกจากสมาธิ แต่เราก็ให้รู้ไว้แหละนะว่าวิตกวิจารปิติสุขนะ เอกัคคตาอันนี้เป็นองค์ของฌานนะ แต่ถามว่าฌานจำเป็นไหม ในการพ้นทุกข์ ถ้าเราได้สมาธิ ขั้นฌานปฐมฌานเป็นต้นก็ยิ่งดี ทำให้เราเห็น ปัญญาเกิดการพิจารณาได้ชัดเจน แต่ถ้าเรายังไม่ถึงก็อย่าไปท้อแท้ใจ เนี่ยเราใช้ปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ เราทำไม่หยุด จิตจะรู้และจิตจะเห็นเอง ให้มันฝึกมันอบรมแล้วก่อน ถ้าการนับลมหายใจ มันมีปัญหาในการปฏิบัติ เพราะเราชอบบังคับลมหายใจ ก็จะเปลี่ยนมาก็เป็นการนับลมก็ได้ ลมหายใจเข้าผู้นับหนึ่ง หายใจออกก็นับหนึ่ง คู่ที่หนึ่งคู่ที่สองที่สามที่สี่ จนหายใจเข้าเป็นห้านับห้า หายใจเข้าห้าหายใจออกก็ห้า แล้วเรานับได้คล่องแคล่วดีแล้วก็มาเริ่มนับคู่แรกใหม่ หายใจเข้านับหนึ่ง หายใจออกก็นับหนึ่ง ไปถึงคู่ที่ห้าก็เปิดเพิ่มทีละคู่เป็นคู่ที่หก ก็กลับมานับคู่ที่หนึ่งใหม่ ไปถึงคู่ที่หกก็คู่ที่เจ็ดทำแบบนี้จนไปถึงคู่ที่สิบ รู้สึกว่า เรานับได้สบายสบาย ตอนนี้เราอาจจะเห็นลมหายใจเข้าออกโดยไม่ต้องคิดการนับลม นั่นจะสงบจิตของเราไป อย่างนี้ก็ เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะ นักปฏิบัติให้มันถ้าเรามีความมั่นใจแล้วเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น ทั้งความสงสัยเนี่ย มันมีความอยากนั่นเองแหละ มันอยากที่จะได้เร็วๆเนี่ย มันเป็นปัญหาสำหรับนักปฏิบัติทุกท่านนั่นแหละ มันอยากจะได้เร็วๆอยากจะได้ไวๆเป็นปัญหา ทำให้สงสัยวุ่นวาย เวียนวนไป จิตใจสับสน หาหนทางไม่พบ ออกจากความสงสัยไม่ได้วุ่นวาย ไม่สงบ เนิ่นช้าเป็นเครื่องเนิ่นช้า อุบายวิธีที่จิตสงบวิธีไหนก็ได้นะจิตสงบได้นี่ถูกวิธีทั้งนั้นนะ บางคนก็นักปฏิบัติชอบพิจารณานะ ให้มาอยู่กับจิตนิ่งๆก็บอกคิดว่ามันไม่มีปัญญา อันนี้วิชามันบอกอย่างนี้ มันไม่ถูกความนิสัยของเรานะ เราก็อาจจะใช้การพิจารณาก็ได้เป็นหลัก อย่างการพิจารณากายนี้ ให้เป็นก้อนอนิจจังก้อนทุกขังก้อนอนัตตาเนี่ย เนี่ยเดินด้วยปัญญาก่อน พิจารณารู้สึกใจสบาย ว่ามีปัญญา ก็เป็นปัญญาอยู่เป็นปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ เพราะมันต้องมีสมาธิด้วยถึงจะมีปัญญาขั้นสูงขึ้นไปนั่นแหละ แล้วเราคิดถึงความตายก็รู้สึกว่ามัน มีความคล้ายๆหรือมีสัญญาว่าร่างกายนี้มันไม่เที่ยงนะ เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา เรียกว่าได้อนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญา อานิสงส์ของการเจริญมรณสติ เราก็พิจารณาเป็นหลัก พิจารณาอย่างนี้นะจิตมันนิ่งขึ้นมาแล้ว กายเบาจิตเบามันก็ถึงอุปจารสมาธิเหมือนกันนะ ทำให้ชำนาญทำให้มากเจริญให้มาก ที่จะสงสัยว่าเอ๊ะไปอ่านตำราว่าถ้าเห็นธรรม จิตต้องเข้าเป็นอัปปนาสมาธิ แล้วกรรมฐานการพิจารณาเนี่ยหรือการเจริญในพุทธานุสติ ธัมมานุสติสังขานุสติ ท่านก็บอกว่าได้แค่อุปจารสมาธิ แล้วจะไปเห็นธรรมได้อย่างไร ก็สงสัยกัน ขอให้เราปฏิบัติไปก่อน ให้เราทำให้ชำนาญจนจิตสงบเลย จนจิตของเราสงบอบรมให้จิตสงบเถอะ ยืนเดินนั่งนอนมีสติมีคำบริกรรมกำกับไปด้วย ให้จิตมีความสงบ เมื่อจิตมีความสงบเนี่ย เราก็จะ เข้าใจ ไม่สงสัยหรอก เพราะถ้าพื้นฐานจิตมีกำลังดีมีปิติหล่อเลี้ยงเนี่ยนะ จะทำสมาธิต่อไปด้วยอานาปานสติก็เข้าสู่ในความเป็นหนึ่งได้ว่านะ มีตกวิจารปิติสุขเอกคตาไหม มันต่อกันได้ ถ้าพื้นฐานมีความสงบ มาดูลมหายใจต่อกับเกิดจิตนิ่งได้เป็นหนึ่งเดียวนะ ยิ่งมีกำลังมากขึ้นนะ เพราะจิตมีกับความสงบระดับคณิกะสมาธิสมาธิเล็กน้อยก็มีปัญญาเล็กน้อย อุปจารสมาธิสมาธิที่มันใกล้สู่ความเป็นหนึ่ง มันก็มีปัญญามากขึ้น เห็นกายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ปล่อยวางได้มากขึ้น ถ้าจิตเราเป็น เอกคตาเป็นอัปปนาสมาธิ เมื่อออกจากสมาธิมาแล้วพิจารณาก็เห็นชัดขึ้น นี่ผู้ที่ท่านได้เห็นธรรมนะก็คือท่านมีสมาธิแล้ว แต่ในสภาวะปกติท่านก็มีสมาธิระดับหนึ่งนะ แต่ว่าอาศัยกำลังที่ท่านเคยมีบารมีมานะ อย่างมาท่านจงกายเบาจิตเบา นะนิวรณ์ครอบงำไม่ได้ละ สบาย แต่ยังรับรู้ได้ยังฟังธรรม พิจารณาไต่ตองได้จิตรวมเข้ามาได้ ก็เห็นธรรม นี่เกี่ยวกับนิสัยวาสนาบารมี เพื่อให้เราลองฝึกดูดิ ทำให้มาก ถ้าเราชอบทำนาก็ทำนา ทำอาชีพทำสวนก็ทำสวน คนเก่งทำสวนทุเรียนสวนมะม่วง เออ เอาไปทำนาก็ทำไม่เป็นเนี่ย คนทำนาจะมาปลูก ทำสวนก็ไม่ชำนาญนะ ใครชำนาญด้านไหนก็ทำอย่างนั้น เราชอบในการพิจารณาก็พิจารณาให้มากๆให้สงบ อย่างนักปฏิบัติบางทีมาสวดมนต์เจริญพุทธานุสติอย่างนี้ ก็ จิตใจก็อาจจะฟุ้งซ่านไป แต่ถ้าไปอยู่คนเดียวตามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า น้อมใจไป พระมหากรุณาคุณของพระองค์นั้นกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ ถ้าเกิดปีติเกิดความอิ่มใจ เนี่ย เป็นสมาธิละ งั้นขอให้พวกเราลองฝึกหัดกัน อย่างวันนี้ก็เป็นเป็นวันพระ ซึ่งการเข้าพรรษาก็เข้ามาแล้วนะ ถึงวันนี้ก็สิบห้าวันละวันนี้ก็แรมสิบห้าค่ำ เดือนแปด ให้เราหมั่นฝึกนี่ ให้ตั้งใจ เพียรพยายามเถอะ ก่อนที่สังขารเนี่ยมันจะแตกสลายไปเนี่ย เราจะต้องทำจิตให้สงบให้ได้ สงบในเวลาเรานั่งแล้วต่อมา มีความชำนาญในการทำสมาธิ ใน เวลาปกติจะมีความสงบเท่ากันกับที่เรานั่งอันนี้เป็นอัศจรรย์เหมือนกัน ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ เวลาสมาธิก็จะเป็นนะ เราทำยากทำลำบาก มีความทุกข์ แต่จะมีความสุขเป็นวิบาก ให้หมั่นให้เพียรให้พยายาม ให้ตั้งใจไม่ท้อถอย เราจะเข้าใจ ธรรมะไปตามระดับ ที่ว่าไม่ยินดีไม่ยินร้ายเป็นยังไงเนี่ย เราเคยเห็นแต่จิตเรายินดีกับยินร้ายเนี่ย เมื่อจิตเรามีสมาธิทรงตัวเราก็จะไม่ยินดีไม่ยินร้ายกับอารมณ์ทั้งหลาย เป็นทางที่จะเห็นธรรม ศีลสมาธิปัญญารวมกันเข้ามาจะรู้ธรรมเห็นธรรมทันที นะคอยตั้งใจกันทุกๆท่านนะ